กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนจ้ายายหวีพาเลาะวันนี้มาเก็บเห็ดจ้า หาเก็บเห็ดในป่าในเขาพี่น้องจ้า ก่อนสิเขาไปรับชมรับฟังในคลิปยายหวีก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำในเด้อ ถ้าเสียงคอยเสียงหยังก็กราบขออภัยพี่น้องสุภูสุคนจ้า มาคลิปนี้ก็ไลค์แชร์จ้าพี่น้องไปเขาไปรับชมรับฟังในคลิปจ้าพี่น้อง นี่ก็เห็ดไข่มุกสองดอกงามๆพี่น้องนี่ อันนี้พอเอาจ้านี่อันนี้เอาอยู่พี่น้อง โอ้ยดอกงามๆเลยจ้า ขาสีชมพูบ่เบิ่งก่อน แม่นจ้าแม่น เห็ดไข่มุก เห็ดไข่มุกงามๆจ้าพี่น้องไปไปต่อพี่น้อง ชุ่มฉ่ำมากเลยจ้าในป่านี่ พี่น้องเบิ่งเห็ดไข่มุกงามคักแน่จ้า นี่จ้าของแท้เลย งามๆพอพี่น้องเฮาก็เล็มเอานี่ออกจักหน่อยจ้า เพีย ขอบอกว่าปนแซ่บจ้าพี่น้องขอยว่าเห็ดเฟียงพี่น้อง มันมานจ้าพี่น้องไปไปต่อพี่น้องอันนี้แม่นบ่นี่ มีแต่ห้อยหมูปลามาดุดพี่น้อง ห้อยหมูปลามาดุดจ้า พุ่น กีฬาวันมักโซ มาหน่อยกีฬาจ้าไปไปต่อพี่น้องจ้าพี่น้องยายวีย่างเข้ามาจ้า ย่างเข้ามาบ่พอเห็ดเผิ่งหวานดอกเดียวพี่น้อง ปลาชุ่มฉ่ำมากเลยจ้าแต่ว่ามันบานนะพี่น้อง เห็ดเผิ่งหวานจ้ะงามอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าขออย่าให้เป็นหนอนเถอะเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งดีๆก่อนจ้ะ ถ้ามีอีก ขออย่าให้เป็นหนอนขานโบโบนะพี่น้อง จ้ะ งามบ่พี่น้อง เอ๊ปกติมันต้องมีหมูนะ เดี๋ยวจะวีเบิ่งดีๆก่อนจะมาตัดขากันเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะบานจ้ะพี่น้อง บานชุ่มฉ่ำมากเลยจ้ะ ชุ่มฉ่ำมากเลยปลาเพราะว่าฝนตกหลายมือพี่น้องสองมือเฮี้ยงกันแห้งๆเลย เลาะบางดีก่อนพี่น้อง เลาะเบิ่งดีๆพี่น้องยายหวีมาพ้อหยังเพียงงามบ่จ้าพี่อ่อนๆเลยจ้าพี่น้อง ขอบอกว่าป่าชุ่มฉ่ำมากเลยพี่น้อง Summer Sommersteinpilz จ้าพี่น้อง เห็ดเผิ่งเห็ดเผิ่งฤดูร้อนจ้าเพีย งามมากจ้าพี่น้อง สุดยอดเลยจ้าเพีย พี่น้องมาจ้ามามาตัดขากันพี่น้อง งามเลยเนาะ ยายหวีเข้ามาบ้านได้ใส่ถุงมือจ้า อู้ยอ่อนๆเลยรวยสวยอยู่พี่น้องเพีย แต่ว่าก็นอนกินพี่น้องเห็นบ่ ขามันจะเป็นเห็ดพี่น้องขามันจะเป็นตะไคร่จ้า Sommersteinpilz พี่น้อง ดอกอ่อนๆงามๆเลยเอาใครเข้ามานั่นน่ะใครเข้ามาหันมาหากินหญ้ากับคนนั้นน่ะเดี๋ยวหุ่น เอแสดงว่าสิออกหลายอยู่จ้าพี่น้องไปวันนี้พี่น้อง ไปจ้าโศกๆมันๆเนาะยายหวีตัดขายเบิ่งนำกันจ้าพี่น้อง พี่น้องมามาตัดขาจ้า งามคักเนาะพี่น้องอู้สุดยอดเลยจ้า งามมากเลยพี่น้อง โชคดีจ้ามาเห็นเนาะว่างันมามาก่อนนั้นมันบ่ค่อยหลายจ้าพี่น้องมากระเถาเพราะว่าฝนมันตกยังมันชุบไงพี่น้องอู้อ่อนๆอยู่พี่น้อง พี่จ้า อ่อนๆอยู่เลยจ้าพี่น้อง สุดยอดเลยบ่งามบ่จ้า เฮียแซ่บนะพี่น้องเห็ด Sommersteinpilz จ้า มันไม่กินแดดกินไอดินพี่น้อง เอ้าหมาก็มาเว้ยถ่ายรูปกับหมาหน่อยนี่ ถ่ายรูปกับหมาหน่อยนี่นี่กีฬา กีฬาถ่ายรูปกับหมาหน่อยนี่ จ้าพี่น้องงามเนาะจ้าเนาะ สุดยอดเลยจ้า ไปไปต่อพี่น้องไปต่อกันเนาะอันนี้แห้งงามจ้าพี่น้องพันในบานเลยจ้า พันในบานเลยพี่น้อง สุดยอดเลยจ้าเพียอ่อนๆอยู่พี่น้อง ฝนตกหลายมือจ้าขอเบาอีกนิดเด้อ ฝนตกชุ่มฉ่ำมากจ้า ฝนตกชุ่มฉ่ำ คนเลี้ยวหาเห็ดพร้อมพี่น้องงามๆเลยพี่น้องเพีย ถากบ่นอนนี่ถากอีหลีตอนเห็นบ่ สุดยอดเลยจ้าพี่น้องดอกนี้งามคักจ้าพี่น้อง จ้า ไปไปต่อจ้าพี่น้องไปเลาะเบิ่งต่อ ข่อยเขามาลึกพี่น้องเขามาลึกจ้า สุดยอดเลยจ้าพี่น้องเห็ดออกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สุดยอดจ้าไปไปต่อจ้ามื้อนี้หมานไข่มุกพี่น้องหมานเห็ดไข่มุกจ้าได้เห็ดผงหวานสองดอกนึงโอ้พี่ลูกมันจ้า พี่ลูกมันปิดไฟจ้า ไปพี่น้อง อ่อนๆงามเลยจ้าเดี๋ยวบางคนเดี๋ยวบางเห็ดผึ่งหวานพี่น้อง ไข่มุกกับงงปกคอยแล้วจ้า ขามจะเป็นชมพูเด้อพี่น้องเด้อ เก็บกินควรระวังจ้าผู้ใดบ่เคยกินกับกินแต่น้อยย่างมาพอนี่จ้า เห็ดอันเห็ดหยังก็เห็ดไอ้แม่มดจ้าพี่พี่น้อง โอ้ย งามๆจ้าป้านี่เห็ดแม่มดหลายพี่น้อง เห็ดผึ้งเลือดแต่ตอนมันแซ่บนะพี่น้อง เห็ดผึ้งเลือดจ้า เบิ่งแม่นางนั่นพี่น้อง กีฬาได้กะลี่ กีฬามันจึกแล้วก็เลย ฮะ ถ่ายรูปน้องกีฬาจักหน่อยเฮ็ดปกคลิปพี่น้อง จ้าพี่น้อง ตัดขายพี่น้องมาน้ำกันเนาะ กล้องหันมาทั้งพี่เด้อพี่น้อง จ้าตัดขา อืม แซ่บกรุบกรุบพี่น้องแกงแซ่บมากเลยจ้า เห็ดเพิงเลือดนี่ จ้า เดี๋ยวไปต่อกันเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งอีกจ้าพี่น้องฉันย่างมานี่จ้า ย่างมาจากเห็ดเพิงเลือดพี่น้อง ไข่มุกอ่อนๆอยู่จ้าพี่น้องเป็นยังวะติ ฝนตกไหมแล้วมันขึ้นพี่น้องแล้วว่าแล้วดีจ้าพี่น้องบ่มีไอ้เห็ดอันบ่มีอันหนอนพร้อมจ้า บ่มีหนอน บางทีหนอนกินเต็มพี่น้อง สัวสิฮอดบ้านหนอนใหญ่ก่อนจ้าพี่น้อง งามคักเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ไปขูดอันนี้ออกเด้อพี่น้องนี่ ไปขูดออกจ้าเล็มขาเล็มหยังมันออก ผู้ใดบ่แน่ใจกันนี่พี่น้อง ขามันจะเป็นสีชมพูจ้า ขามันจะเป็นสีชมพูลำต้นจ้าจ้าแล้วก็มีวงแหวนจ้าพี่น้อง งามจ้าพี่น้องสุดยอดเลยจ้าหมานจ้าพี่น้องหมานหมานไปไปต่อพี่น้อง พี่เบิ่งปลาเห็ดเปิงหวานเฮาเด้อจ้าพี่น้อง ไปจ้าไปต่อเห็ดไข่มุกคือกันจ้าเนี่ย มันเฒ่าดอกที่บีบ่เอาจ้า สวยเลือกได้พี่น้องเอาแต่อ่อนๆงามๆจ้าแซ่บ ยามบ่มีก็เอาคือเก่าพี่น้องเลยขอกันพี่น้อง หน้าแรกก็มาจ้าหน้าแรกก็มาใหญ่ยักษ์เลยจ้า โอ้ยสุดยอดเลยจ้าพี่น้อง ข่อยว่ามันถากเนาะว่างั้น พี่น้องเบิ่งเพียดอกใหญ่ยักษ์จ้า สุดยอดเลยพี่น้อง สุดยอดเลยจ้า ข่อยก็ว่ามันแซ่บอยู่นะพี่น้องเห็ดหน้าแหล่พี่น้อง เพียงามจ้า ดอกบักใหญ่ยักษ์เห็ดหน้าแหล่เห็ดไข่นะจ้าพี่น้อง พุ่นก็เห็ดไข่มุกพี่น้องเห็ดไข่มุกพอแล้วมั้งนี่ นี่จังได หอมขี้ดินพี่น้องก็ขอดีใจเห็ดออกพุ่นก็ทางพุ่นก็สิแม่นไข่มุกจ้าไปไปต่อพี่น้องเพิ่มบรรยากาศป่าไปน้ำกันจ้า กีฬากินแลกกะลีเมื่อกี้คือหากวะนี่ ทำไมหากล่ะกีฬาฮะ เพชรดาเปลี่ยนอันป่าจ้ามาป่าสนพี่น้อง เขามาป่าสนก็มาพอเห็ดอันอุ้ยคอขาดพี่น้อง ถ้ากินอยู่จันเห็นปะ มาพอเห็ดไข่มุกจ้าเขามาป่าสนแล้ว เดี๋ยวเลาะไปต่อไปจ้าพี่น้องเพื่อเพื่อมีเห็ดเพิงหวานเนาะเพราะว่าเห็ดออกเราจะป่าสนนี่ ทางอื่นเพิ่นอู้เลี้ยวไปทางพุ่นมันเห็ดหยังบุนี่พี่น้อง ทางอื่นเพิ่นเนาะเห็ดมันปูจ้าแต่วันวันยายวีบ่ค่อยมีจ้าเห็ดมันปู เห็ดมันปูกับเห็ดอัน อิหยังก็เห็ดหนังไก่นะจ้าทั้งบ้านแม่ดอง บ่มีจ้าทั้งนี้ มีแต่บ่หลายจ้าอีกป่าหนึ่งพร้อมพี่น้องไปไปต่อจ้าหมานไข่เห็ดไข่มุกจ้า
พี่น้องเย็บจ้า
ป่าสวนก็มีแต่เห็ดไข่มุกพี่น้อง ดอกอ่อนๆพร้อมจ้าเพราะว่าฝนตกเล็งพี่น้อง สองมือสองคืนแหม งามคักเนาะพี่น้องเปีย เห็ดไข่มุกจ้าพี่น้อง ไปไปต่อกันจ้าหมานจ้าหมานพี่น้อง พี่น้องมึงโด่งเห็ดพิษจ้าพี่ หันกระแมนจ้าหัน หันกระแมนพูนกระแมนจ้าพี่น้องฉันเลียวมาเห็นดอกพุ่นละ แมนหมดเลยจ้าน้ำมันนี่อาจจะกินก็ได้ได้ก็ได้จ้าพี่น้อง ฉันเห็นฝรั่งเยอรมันเพิ่นเก็บอยู่ แต่เฮาบ่แน่ใจเฮาบ่เก็บจานคล้ายๆเห็ดไข่มุกพี่น้องนี่ อันนี้งามๆอยู่จ้านี่ แม่นหมดเลยจ้านี่ ฉันเห็นดอกนี่ขึ้นมาทั้งพี่พี่น้องมาเนี่ย พี่ พุ่นจ้าพี่น้องเห็นบ่ แม่นหมดจ้า ดงเห็ดพิษพี่น้อง ไปไปต่อจ้า ยายพี่ก็สิมานแต่ เห็ดไข่มุกจ้าพี่น้อง เห็ดเผิ่งหวานคงจะได้ สองดอกแค่นั้นละจ้าพี่น้อง แต่ว่ามันก็งามพี่น้องนี่เอาแต่ดอกมันสิเลยพี่น้องไข่มุกนะ มันก็เมียนป้าไข่ป้าป้าเห็ดไข่มุกเลยจ้าดอนนี่ ทั้งตายก็มีทั้งนั้นก็มีจ้าพี่ ถ่ายรูปป่ะพี่น้อง งามๆเนาะ งามๆจ้า เก็บจ้าพี่น้อง เพียเบิ่งเนี่ยเมื่อกี้นั้นก็คือเห็ดพิษเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันแม่นเห็ดไข่มุกเห็ดกินได้จ้าเยอรมันแพรพิษพี่น้อง อ้วนๆเลยจ้ะอุปุคือผู้เก็บเลยพี่น้องเพีย เบิ่งจ้ะสุดยอดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปไปต่อจ้ะยายวีตัดขาก่อน กลับบ้านเฮาจ้ะบัดนี้ ย่างเลาะๆไปกลับบ้านเฮาจ้ะ พี่น้องกระต่ายจ้ะ กระต่ายเลียนไปพุ่นพี่น้องกีฬาบ่เห็นนะเห็นแล้วกีฬาเห็นแล้วพี่น้องพุ่นพุ่นพี่น้องเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ซูมสุดแล้วจ้ะพี่น้อง กระต่ายจ้ะ กีฬาเห็นแล้วกีฬาแล่นแล้วพี่น้องพุ่นเห็นบ่ กีฬาแล่นแล้วพี่น้องกีฬาเขามาเยียชัดสิเขามาเยียนี่ก็เห็ดไข่มุกพี่น้อง เห็ดไข่มุกจ้ะ ไปต่อจ้ะพี่น้อง แบ่งน้อยๆแซ่บอยู่นะพี่น้อง <coughs> เห็ดไข่มุกจ้ะ ขออภัยจ้ะพี่น้องจาม หอมขี้ดินมากเลยพี่น้องพี่น้องดอกไม้ป่าจ้ะ ดอกไม้ป่าเพีย มันขายใบกระเทียมเนาะพี่น้องเนาะขายใบกระเทียมจ้ะ เยอรมันไม้คุกเชียนพี่น้อง หอมละมุนละไมมากเลยจ้ะ จะหวานดอก ดอกอัน หอมมากพี่น้องเลย ก็เจ้าสกัดเป็นอันน้ำยานั่นน้ำยา นั่นน้ำยานี่นะจ๊ะพี่น้องปรับตู้ในตู้เสื้อผ้าจังซี่จ้ะเต็มเลย ออกจ้ะ ไม้พี่น้อง ไม้คุกเชียน ไม้ก็แปลว่าเดือนพฤษภาจ้ะคุกเชียนก็แปลว่า ความโชคดีจ้ะพี่น้อง ได้แต่ดอกเลยจ้ะหอมพี่น้อง เอาเก็บออกจากหน่อยเนาะกีฬาคอมเพียคอมเพีย เต็มเลยจ้ะนี่เดินนี่ เดินนี่แม่นมดจ้ะ ในป่านี่ฉันเห็นอยู่สองหม่องจ้ะ จ้าพี่น้อง อีกหม่องหนึ่งป่าต้นโอ๊กทั้งอันเนินพุ่นจ้า หอมละมุนละไมมากเลยจ้าพี่น้อง เดี๋ยวกูดกีฬากีฬาเพิ่นฮ้อนลืมเอาแลกกะลี่มาให้เพิ่นจ้า ลืมเอาแลกกะลี่มาลงลุยน้ำพุ่นเห็นบ่ นั่งลุยน้ำพี่น้อง เขียวมากเลยพี่น้อง เขียวมากเลยจ้า เขียวชอุ่มพุ่มสวัยไม่มีใบแต่มีเมล็ด ไม่ยังหรอพี่น้อง จ้า เก็บจ้าเก็บไม้คุกเชียน งามพี่น้องงามแล้วก็หอมจ้า อืมหอมมากพี่น้องยายวีมาพอเฮ็ดอันเฮกเซโลลิงพี่น้อง แวงนะจ้าพี่น้อง แวงจ้า เล็มเอาได้อยู่พี่น้อง เล็มเอาได้อยู่จ้า เล็มเอาได้อยู่แวงแวงเขามาลึกมากพี่น้อง คนก็กีฬา ไปย่างต่อจ้าพี่น้อง พี่น้องมีแต่ดอกกระเจียวจ้านี่ ดอกกล้วยไม้ป่าจ้า นี่ก็แม่นพี่น้อง กล้วยไม้ป่าออกหลายๆพี่น้องแต่ว่าเห็ดเผิ่งหวานบ่หลายพี่น้อง บ้านเห็นเลยล่ะ นี่ หรือว่าเขาไปยังสิเห็นกับว่าจักพี่น้อง มีแต่ดอกกล้วยไม้ป่าพี่น้อง ยายวีขึ้นมาสูงมากบนเขาพุ่นพี่น้อง บนเทิงเขา ป่านี่เห็ดเผิ่งหวานหลายจ้า เวลาเห็ดเผิ่งหวานไอ้ ตามฤดูกาลเนาะแต่ว่าซัมเมอร์ยังบ่เคยเห็นจ้ะพี่น้อง มีช่วงหนึ่งมีเห็ดอันเห็ดหนังไก่จ้ะป่านี่ เห็ดหนังไก่บ่หลายจ้ะสองสามดอกเคยเห็นนะ ไปเลาะต่อจ้ะ